วิดีโอม้วนนี้ก็จะมารีวิวตัว I Got a Boy นะ เป็นอัลบั้ม เอ่อที่ออกไปตอนประมาณปี สองพันสิบสาม นะ ต้นปี สองพันสิบสาม เนาะ อืม ตอนนั้นก็นะ เป็นเรื่องที่แปลกชิบเป่งเลยที่แบบมารีวิวไอ้ตัวเนี้ยหลัง Mister Mister แต่ก็นะ ช่างเหอะ เพราะว่า เออโซวอนที่ ยังไม่มีพวก อัลบั้มเนี้ย ก็ตัดสินใจซื้อเอา กันนะ อืม ก็ทีนี้ ก็อยากจะบอกว่า เอ่อ รีวิวนี้เนี่ย ก็จะพูด ไปถึง เอ่อ คำวิจารณ์ ข้อดี ข้อเสียของตัวอัลบั้ม แต่ก็ นะ คือเราก็เป็นโซวอนอะ เราก็ไม่อยากให้แบบ พวกคุณมองว่าเราเป็นแอนตี้อะไรอย่างเงี้ย อืม เราเป็นแบบ อืม ยังไงดีอะ คือพูด คือแบบพูดตรงๆดีกว่าใช่ไหมอะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวพวกคุณซื้อไปก็จะแบบ อืม นะ ก็เราก็มีติกันบ้างอะคุณ เพราะว่าทุกอย่างมันก็มีข้อดีข้อเสียป่าวะ เออ นะ เนาะ ตกลงกันอย่างนี้เนาะ อือ โอเค แต่ว่าเราก็จะไม่พูดอะไรมากนะ เพราะว่า กลัวเหมือนกัน กลัวโดนรุมด่าไม่ใช่หรอก งึมๆ มารีวิวกันก่อนเลย ก็ตัว I Got a Boy ที่ซื้อมาเนี่ย เป็นอัลบั้มกลุ่ม นะ ทีนี้เกริ่นไว้ก่อน คือ อัลบั้มกลุ่มเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นอันดับ อันดับที่สองมั้ง ที่เป็นอัลบั้มที่หายาก อันดับที่หนึ่งน่าจะเป็นเจสสิก้า ใช่ ไอ แม่งเหงเฉาะเนี่ยแหละ เจสสิก้าตัวจริงอ่ะ อืม ก็นะ น่าเอาแตงกวายัดใส่ปากจริงๆเนาะ โอ้ยตายแหละ ฉันพูดอะไรไปเนี่ย อืม เจสสิก้าเนี่ยหายากที่สุดแล้ว อืม เพราะว่าเขาเหมือนกับเขาลือๆกันว่ามันขาดตลาดแล้วก็ผลิตไม่ทันนาง รู้สึก แสดงว่าเมนนางก็เยอะเหมือนกันนะ อืม ไปเล่นไป อืม โอเค เราได้สาระกันมามากพอแล้ว มา มาจุด มาดูจุดเด่นก่อน จุดเด่นที่อยากจะพูดถึงเนี่ย ก็ เคยจะว่าไง เคยตำหนิ Mister Mister ไปแล้วอะ คือจะไม่ให้ตำหนิได้ยังไงถูกไหมล่ะ ก็ในเมื่อคุณดูอัลบั้มของ I Got a Boy ละกัน ว่ามันมีสีสันมากขนาดไหนถ้าเทียบกับ Mister Mister อืม มันมีสีสัน สีบานเย็นอะ อืม แล้วมันแบบ คือมันยังพอมีรายละเอียดอะไรที่แบบทำให้เราน่าสนใจมากกว่า ทำให้มันรู้สึกแบบ เอ่อ เป็น มันเป็นความ interest ของเรานะ ก็อย่างนั้นแหละ อืม ยิ่งมันเป็นสีชมพูจ้ะ มันก็จะยิ่งดึงดูดเราแบบ แล้วลายสีสันเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าจะแบบแย่ซ้ำแย่อะ อืม คือมันดีด้วยซ้ำ เออ มันทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย ในแผ่นนี้แม่งต้องมีอะไรน่าสนุกแน่เลยว่ะ เออ ประมาณนั้น อืม โอเค เออเอียมา เราในฐานะกันมามากพอแล้ว มาดูกัน ตรงข้างกล่องก็จะเป็นพวกเนี้ย พวก เอ่อ เขียนว่า Girls' Generation อืม แล้วก็ Fourth Album แล้วก็จะเป็นบาร์โค้ดของเขา อ่า แล้วก็จะเป็นพวกหมีน้อยอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็ตาตั้งตรงประมาณก็จะเป็นอย่างนี้ ก็คืออันนี้คือคืออัลบั้มกลุ่มนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีของ ทิฟฟานี่ตามมา อืม อันนี้ก็เป็น I Got a Boy อย่างนี้ แล้วก็ เอส เอ็ม Entertainment Alright Serve แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น I Got a Boy แล้วก็ตามด้วยสมาชิก อืม นะแล้วก็ไอเด็กผู้ชายใส่หมวกแก๊ป อ่า แล้วก็เป็น I Got a Boy ก็ เอส เอ็ม Alright Serve ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ อ่า ก็เมื่อกี้ให้ดูแล้วเนาะ แต่ทีนี้เนี่ย ข้อเสียมันอะ อันนี้ขอพูดข้อเสียก่อนนะ คือข้อเสียมันอะ คือทำไมแผ่นต้องอยู่ข้างนอก แค่นั้นแหละที่แบบทำไมต้องแบบมาอยู่ข้างนอกวะ อืม อ่า ถามว่ามันมีอะไรกั้นไหม กั้นจากแบบ อ่า ไอ้พวกที่มากระทบอะ คือมัน คือมัน คือมันก็มี แต่ว่ามันแบบ คือมันยังอ่อนเกินไปอะคุณ อืม จริงๆ แบบพูดแบบตรงๆเลยนะ คืออันเนี้ย สมมุติ อ่ะ จริงๆ ถ้าเกิดเคาะอะ คือมันก็ไม่หักหรอก แต่ว่า เอ่อ ยังไงดีอะ ถ้าเกิดแบบมันเป็นตัวอะไรที่แบบแข็งๆจริงๆอะ มันก็มีสิทธิ์หัก แล้วถ้าเกิดมันหักนี่แบบ อื้อหือ มันหักทั้งยวงเลยนะ อืม โอเค เนาะ ก็อันนี้คือข้อเสียของมัน แต่ข้อดี แต่ แต่ข้อดีของอัลบั้มนี้ก็มี ข้อดีที่อยากให้แบบดูจริงๆอะ ก็คือตัวนี้ ก็เริ่มแกะกล่องไปเลยแล้วกันเนาะ ตัวนี้ ตัวนี้ เป็นรอยเหมือนแล้วอะ พอดีซื้อนานแล้วเหมือนกัน ตัวนี้เนี่ย ดีนะ ถือว่าดีมาก คือมันเป็น มันเป็นเหมือนแบบพลาสติกอะ พลาสติกที่แบบแม่งแข็งชิบเป่งเลยอะ คือแบบเคาะแล้วอะ เนี่ยอย่างเงี้ย ก็เป็นรอย เป็นรอยยาก ไม่ คือถือว่าไม่เป็นรอยแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นรอยยากแบบยากมากๆนะ อืม ก็จะเป็นน้องหมี แล้วก็ที่ให้ดูไปแล้วเนาะ แล้วก็เป็นตาอัลบั้ม อย่างนี้ รู้สึกว่าถ้าเกิดเป็นอัลบั้มเดี่ยว ไม่มั่นใจว่ะ ไม่ได้ ไม่ได้จับนานแล้ว เดี๋ยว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 ขอไปจับหน่อย อืม ถ้าเป็นอัลบั้มเดี่ยวก็จะเป็นอย่างนี้ เอ้ย อันนี้กลุ่ม เออ กลุ่ม อัลบั้มกลุ่มก็จะเป็นอย่างนี้ ขอโทษด้วยจ้า นะ อืม ที่แบบรู้สึกว่ามันโอเค โอเค จริงๆ เนี่ย ขอแล้วก็ ไม่เป็นรอย คือว่าดีมาก ลงทุนมาก งึม โอเค มาดูกันตัวเอก ก็คือ photobook ใช่ไหม คือ คือ photobook อะอยากให้ดูกันชัดๆไง เอ่อนะ photobook คืออยากให้ดูกันชัดๆมากอะ เพราะว่ามันก็นะ มันก็โอเคอะ คือจะบอกว่า งาน งานที่เขาพิมพ์เนี่ย มันถ้าเกิดเทียบกับ Mister Mister แล้วอะ อันนี้ก็ดีกว่านะ แต่ว่าก็ดีกว่าในระดับที่แบบไม่มากอะ ไม่มากนะ ไม่มากมาก มันไม่มากมายนักอะ แต่ก็ถือว่าดีกว่า ถือว่าคมชัดกว่า อืม โอเค มา เอ้ยอะ มาดูกันเลย ก็เอาจริงๆแล้วอะ มันจะมีอีกสองแผ่นอะในเนี่ย แต่ว่าพอดีว่าคนที่รีวิวทำหาย จริงๆเลยโคตรโง่เลย <laughs> เนาะ โอเค มา มาดูกัน นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ ตัวของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะ อืม โอเค มาดูกัน ว่าอันนี้มีอะไรบ้าง ก็จะมีเปิดปุ๊บก็จะเป็นอย่างเงี้ย ลายอย่างนี้ แล้วก็ นี้ เป็นอันนี้เป็นรวม นะ ปรับกล้องนิดนึง โอเค อันนี้จะเป็นรวม แต่รูปนี้ก็โอเคนะ ก็สวย แล้วก็พอมาอย่างเงี้ยจะเป็นยุนอา คือมี มีคนเข้าใจว่าอะไรอะ ซื้ออัลบั้มรวมหรือว่า หรือว่าอัลบั้มกลุ่มอะ photobook เหมือนกัน คือจริงๆแล้วไม่ใช่นะ อืม ไม่ใช่ ไม่ใช่ เพราะว่า เออ ถ้าคุณซื้อของยุนอาเนี่ย photobook ก็จะเป็นของยุนอาโดยแบบเฉพาะเลยอะ เหมือนกับว่าจะเป็นแบบ เอ่อ ยุนอาเลยอะ อืม จะเป็นแบบคอนเซ็ปต์ของ I Got a Boy ของยุนอาไปเต็มๆ เช่นเดียวกันถ้าคุณซื้อของซอยอน คุณก็จะได้ของซอยอนเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดเป็นอัลบั้มกลุ่มคุณก็ได้เห็นเท่าเนี้ย ก็มีแค่เนี้ย ก็ต่อไปก็ยูริเนาะ ยูริ ทิฟฟานี่ แฟนเรา ซันนี่ แล้วก็ไทยอน แล้วก็ซูยอง เปิดเลยไปไหม ไฮโย เจสสิก้า ก็รวม อืม สีคมมากนะ คม คมกว่า Mister Mister อีก แล้วก็นี้ก็จะเป็นพวกชื่อเพลงอะไรอย่างเงี้ย พวกชื่อเพลง พวกนู่นนี่นั่น แล้วก็จะเป็นพวกรูปรวมอีกครั้งหนึ่ง คือรูปรวมนี่เยอะมากเลยนะ อืม แล้วก็เบื้องหลังการถ่ายทำ โอ้ย แล้วก็ อันนี้ก็เป็นลายของเขา แล้วก็ เอ็กซ์ วาย แซด แล้วก็ Romantic Street ก็ ด้านหลังเนี่ย หลายๆคนถามว่ามันคืออะไร มันคือเหมือนกับว่า ถ้าเกิดคุณซื้ออัลบั้มกลุ่มมา เหมือนกับมันจะเป็นข้อความของแบบ Girls' Gen อะมาขอบคุณคุณว่าซื้ออัลบั้มนี้ทำไม เอ้ย เออ เออ ซื้ออัลบั้มนี้ อะไรประมาณเนี้ย อืม ก็นะ แล้วถ้าเกิดเป็นของทิฟฟานี่ก็จะเป็นทิฟฟานี่ ไทยอนก็จะเป็นไทยอน อะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็ นี้เบื้องหลังการถ่ายทำ เหมือนกัน อ่ะ แล้วก็ เป็นอันนี้รวม แล้วก็เครดิตทั้งหลาย จบสำหรับ photobook อ่ะ เดี๋ยวถ้าเกิด ถ่ายดูอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายแบบถ่ายแบบสไลด์โชว์เลย โอเค ดูคร่าวๆไปก่อน มาดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ อย่างนี้ อืม ก็แนะนำแผ่นไปแล้วเนาะ ก็มาดูกันตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นที่ครอบของแผ่นอะ เออ มันเป็นที่ครอบของแผ่น ก็ เออ ถ้าเกิดคุณซื้อกลุ่มมันเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นเหมือนกับว่า เก้า เก้าคนอะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณซื้อแบบเดี่ยว ก็จะเป็นคนหนึ่ง เต็มๆเลย คนหนึ่งก็มายืนตรงเนี้ย อืม ประมาณสูงสักเท่านี้มั้ง รู้สึกนะ รู้สึกว่านะ อืม ไม่มั่นใจเหมือนกัน อ่า ก็จะเป็นอย่างงี้ เพราะว่าลืมไปแล้ว อืม โอเค เนาะ ก็แข็งอยู่ แต่ว่าก็นะ ข้อเสีย ก็มีข้อเสียบ้าง เดี๋ยวพูด เดี๋ยวพูดข้อดีให้ฟัง อืม มา ก็จะถึงคราวแผ่น แผ่นเนี่ย เอาออกยากนะ เออ ที่แบบติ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 แบบติเลยอะ คือแผ่นอะ มันต้องแบบอย่างเงี้ย มันสมมติว่าคุณ ไปอย่างงี้ใช่ไหม คุณต้องมางัดแผ่นอย่างเงี้ย งัดอย่างเงี้ย แล้วแผ่นมีโอกาสแตกแบบ หักอะ เออ มันมี มันมีโอกาสหัก แล้วก็จะเป็นตาโลโก้ของเขา อืม นะ แล้วก็ แผ่นก็ไม่มีอะไร เนาะ แผ่นก็เป็นเพลง เก็บไป อืม โอเค มา ไอข้อดีของเขาอะ ข้อ ข้อดีของตัวนี้จริงๆอะ ก็คือเหมือนกับว่าคุณอะไม่ต้องมา ไม่ต้องมานั่งแบบ random random card เองอะ เหมือนกับว่าแบบถ้าคุณซื้อของทิฟฟานี่ คุณก็ได้ คุณก็ได้ของทิฟฟานี่ไปเต็มๆ ถ้าคุณซื้อของไทยอน คุณก็ได้ คุณก็ได้ของไทยอนไปเต็มๆ อืม นะ ข้อดีของมันก็อย่างนี้แหละ ทีนี้ เดี๋ยวบทวิจารณ์อะ อยาก อยาก อยากวิจารณ์นี่มากกว่า อยากวิจารณ์เป็นแบบ ตัว ตัวลายลักษณ์อักษรมากกว่า เพราะว่า วิจารณ์นี้มันก็แบบนะ นะ ดูนี่เกินไป ดูแบบ โถงแจ้งเกินไปเนาะ ก็ถ้าใครอยากอ่านก็มาอ่านละกัน เออ แล้วก็ ใครเนาะ Thailand Zone ใช่ไหม มาเม้นใน ใน เอ่อ YouTube ใช่ไหม ก็อยากฝากว่าขอบคุณมากนะคะ ก็ยังไงก็โปรโมทให้ด้วยละกัน อืม ก็ไลฟ์ไลฟ์ Fanpage อยู่แหละ Fanpage แล้วก็ follow Twitter อยู่ด้วยนะ ก็ อืม เพจนี้เนี่ย แต่ก่อนชอบลงมุกแบบ เลทนิดนึง แต่ว่าตอนนี้ก็นะ เริ่มหาหาบ้าง แล้วก็รู้สึกว่า แอดมินของเพจนี้จะเปิดจะเปิดร้านนี่ อืม ก็ เคยสั่งซื้อแล้วแหละ เคยสั่งซื้อมาแล้วครั้งหนึ่ง นะ แล้วก็ อืม ก็บริการดีแล้วก็ตอบเร็วนะคะ ก็ยังไงก็ถ้าเกิด อืม คุณมาดูอีกก็ฝากโปรโมทด้วยละกันนะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ